สวัสดีจ้า รัตตี้จ้า รัตตี้พากินพาเที่ยว มากินข้าว ว่าสิทอดปลาแห้งก็บ่ได้ทอดดอก กินข้าวกับน้ำพริกปลากระป๋องกับผักหลายๆ โอ้ย ของมักเนาะจ้ะเนาะ ผักสารพัดผักเลยจ้ะ โอ้ เหลียวเห็นบ่เนาะ เหลียวเห็นบ่เนาะ เรดิช เรดิชหลายหลากสี ลองกินเบิ่ง สีม่วง อยู่บ้านเฮากินแต่สีแดง บ่ซื้อสีแดงละ ถั่วลันเตาต้องแกะกินนะจ๊ะ มา มา มากิน สารพัดสารเพ แครอท แครอท น้ำพริกปลากระป๋องผัด โอ้ย ใส่กับปลากระป๋องสองชนิดเลยเด้อจ้ะเด้อ มากินกันเลย ชิมกัน แซ่บ เข้ากันค่ะ กับปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋องผัด อู้ แซ่บ มักผักอันนี้ จักมันเอิ้นผักหยังวะ หอมๆ หวานๆ เย็นๆ แซ่บ แกะกินในมันในหน่อยหนึ่ง ในถั่วลันเตา มันบ่มีประโยชน์เลย กินก็บ่ได้ แข็ง แต่ตีมักซื้อลองกินนะจ๊ะเด้อ อันใดคิดว่าเจ้าของบ่เคยกิน ลองกิน จับเลย อันนี้บ่แซ่บ คือหัวไชเท้า บ่ซื้อกินอีก <laughs> จบข่าว หวาน แซ่บ แครอทก็แซ่บ แครอทน้อย น้ำพริกปลากระป๋อง โอ้ แซ่บแฮง เฮ็ดคลิปอยู่ เอื้อยก็ไลน์มาติ๊งหน่อยติ๊งหน่อย เอาโทรศัพท์เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ แซ่บคัก สิได้แซ่บ จื่อไว้ สิได้ซื้อมากินอีกจ้ะ อิหยังแซ่บ อันนี้มาทุกเทื่อต้องกิน พ่อใหญ่บอกชื่อจำบ่ได้ ลืม เนี่ย น้ำพริกข่อย หลายๆ จักสิตั้งไป เสียดาย หลอกกิน หวาน ผัดแล้วใหม่ๆ อายขึ้นห่วยๆ หวาน หน่วยบักใหญ่ กินได้แต่ใน ในกับในหน่อยๆ นึง เสียดาย ในใหญ่ๆ หัวอันพอไข่เนาะ โอ้ ในใหญ่ๆ สิพอไข่ ในถั่วลันเตา สีนี้อร่อย ฟ้าวไลน์มาเฮ็ดคลิปอยู่ กินอีกจักคำกันเด้อ เอื้อยก็ไลน์ติ๊งหน่อยติ๊งหน่อยมาอยู่ ครับ เก็บไว้กินอีกจ้ะ ผัดทีเดียวคุ้มเลย